โยมอาจจะ เจ็บป่วย เป็นโรคเป็นอะไรต่ออะไรไม่รู้ล่ะ อะไรบ้างก็รับไป แต่ดีกว่าไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นะเหมือนองคุลิมาน ในทิฏฐธรรมท่านก็ ฆ่ามาเยอะ ท่านก็โดนขว้างปา ด้วยก้อนอิฐท่อนไม้ก้อนดิน ศีรษะแตกเลือดไหล สังกติขาดจีวรขาด พระศาสดาบอกว่า อดทนไว้องคุลิมานอดทนไว้ ดีกว่าต้องไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยเนี่ยอุปมาเหมือน ถูกแทงด้วยหอก วันละ300เล่มวันละนะ300เล่มเช้า100เล่มกลางวัน100เล่มเย็น100เล่มตลอด100ปี ทุกวัน100ปี ความทุกข์ขนาดนี้แค่เศษเสี้ยวในนรก หรืออีกอุปมาหนึ่งคือ บุรุษตกลงไปในหลุมฐานเพลิง ใครอยากทดลองว่านรกเป็นยังไงลองโดดลงไปในหลุมฐานเพลิง แล้วโยมจะรู้ว่านรกเป็นยังไง นั่นน่ะอุปมาประมาณนั้นเลย นะ